ค่ะ บทเรียนของเรามีทั้งหมดนะคะจำนวน 5 บทเรียนนะคะ ได้แก่การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉาก 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เรามาดูนะคะว่า ชุดคำถามของเรามีคำถามอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ในบทเรียนของเรานะคะใน บทเรียนแรกนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ 10 คำถามค่ะ ซึ่งเรียงจากคำถามที่ง่ายไปสู่คำถามที่ยากค่ะ ไปดูบทเรียนที่ 2 กันนะคะ บทเรียนที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ประกอบด้วย 10 ข้อค่ะ เป็นแบบตัวเลือกนะคะ 4 ช้อยค่ะ ต่อไปค่ะ บทเรียนที่ 3 ค่ะ จำนวน 10 ข้อเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ บทเรียนที่ 4 ค่ะ และสุดท้ายบทเรียนที่ 5 ค่ะ ในบทเรียนที่ 5 นี้นะคะ เราได้นำคำถามจากชุดคำถามบทที่ 1 บทที่ 2 และบทที่ 3 นะคะ มารวมอยู่ในหน่วยชุดที่ 5 นะคะ เพื่อให้นะคะมีการคละคำถามนะคะ และเป็นการทบทวนนะคะ การหาพื้นที่ทั้งหมดค่ะ